ยองแจGOT7ย่องเงียบมาไทยทำเอาเหล่าอากาเซ่ไทยงงไปตามๆกัน เมื่ออยู่ๆก็มีหลายคนเจอยองแจGOT7อยู่ที่ประเทศไทย แถมยังถ่ายรูปมายืนยันอีก เมื่อวานกลายเป็นที่ฮือฮาในหมู่อากาเซ่ไทย ที่อยู่ๆก็มีใครหลายคนเจอยองแจไปเดินชิลๆอยู่ที่หาดบางแสน แถมยังมีภาพถ่ายมายืนยันให้อีก งานนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เรียกว่าสร้างความเซอร์ไพรส์หนักมาก เพราะครั้งนี้ยองแจย่องมาเงียบมาก ก่อนหน้านี้ยองแจได้ลารายการวิทยุที่ตัวเองเป็นพิธีกร 2 วัน แต่ใครจะไปรู้ว่ายองแจจะลาเพื่อมาประเทศไทย แถมยังสามารถเจอได้ตามสถานที่ทั่วไปอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นบางแสน บิ๊กซีแยกอ่างศิลา การมาไทยครั้งนี้ ยองแจก็ดูแต่งตัวสบายๆ คนที่เจอต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหล่อมาก หล่อที่สุด ทำเอาแม่ๆอากาเซ่ภูมิใจในความหล่อของลูกชายไปตามๆกัน ไม่รู้ว่ายองแจแค่มาเที่ยวหรือมาทำงาน แต่งานนี้ตกคนเข้าด้อมได้อีกเพียบแน่ๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ